Cucumber
ก็บอกว่า 15 รูปี
อันนี้
อ๋อได้
อ๋อกินให้มันสดชื่นเหรอคะ
ใช่ एक ही काटो, उसमें चार पीस काटना है, इस तरीके से काटना। एक नया खीरा काट दो।
ครึ่ง เดียว
ये वीडियो बनाएंगे, आपकी वीडियो बनाएंगे। एक नया खीरा काट दो।
อุ้ยหนูอยาก ลองด้วย
पूरा धीरे धीरे काटना तरीके से ना, कैसे दिखाते हैं।
อันละครึ่งหนึ่งอันละ15 รูปีเหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อฟองฟอดเลยนะ
ใช่ใส่เกลือมาซาลาอินเดียนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวด้วยนะครับ
อืม
เมนูชื่อเมนูว่า
ชื่ออันนี้ที่ภาษาอินเดียคีล่า
คีล่า
คีล่า
ใช่
เป็นอีกสติ
ก็ภาษาไทย ชื่ออะไรจำไม่ได้
แตงกวา
แตงกวา
อ๋อล้างอันนั้นแต่ปาดอันนี้
ใช่भैया पेपर में डाल के देना ना, हाथ में पकड़ा देना। नहीं तो चार बोले थे आपको करने के लिए यार मालिक, चार बोले थे आपको करने के लिए। चार एक ऐसे ऐसे काट के चार बनाते हैं यार।
ไม่ต้องปาดก็ได้ค่ะเดี๋ยวกิน
สามคน
อ๋อ
ทิชชู่
ของก็ดีมากแบบนี้กินโอเคของสบาย
รอมันจะสบายท้อง
ใช่เพราะคนอินเดียอาหารมาซาลามาก คนชอบกินแบบนี้โอเคของสบายใจ
เค็ม
เหรอ
เค็ม อ่ะ
เค็มมือว่ะ
จองชิ้นนี้
ไม่ชอบมา
ก็กิน
มาซาล่านี่มันคือเครื่องเทศเหรอ อ๋อ
เป็นไง
อ๋อเพิ่มมะนาวให้ด้วย
Thank you.
อืม ใส่มะนาวเข้าไป ดับกลิ่นมาซาล่าดีมาก
มันขมไปนิดนึง
เป็นไงนะ
แต่มะนาวเยอะมันขม โอเคเลยอันเนี้ย
เงา
แต่ขอปาดนี้ผงๆไม่เอาไม่ชอบ
ลองชิมไหม
ลองไหม
อืม ก็พอได้นะ
นะ อือหือ รสชาติใหม่ๆเนาะ จะเปรี้ยว มันเค็ม
แต่ก็อร่อยอยู่นะอร่อยกว่าใส่มะนาวเพิ่มอีก รู้เลยค่ะ
หรือชอบแบบใส่มะนาวอย่างเดียว
อันนี้มิดมาแล้วนะคะข้างหลังเนี่ยก็เลยทุย
มาถึงเวลาเราแล้วหมูแล้ว
ไป ไป
โอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อน